ชาเป็นคนที่ทำให้เพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าลูกครึ่งมันก็ไม่ได้สวยทุกคน ฉันเป็นสัตว์กินพืช
อ่า
ใช่ ถ้าเป็นไดโนเสาร์ก็คือจะไม่ดุร้ายกินผักเท่ากับผอม
ก็กินแต่ผัก
ใช่ โดยลืมไปว่าอะไร วัวอ้วนเวอร์
เธอคุยกับตัวเองยังไงหน้ากระจกเนี้ยหรอ
อะไรเงี้ย แต่มือนิ่งไปหนึ่งสองปักคม แล้วก็วางตุ๊กตุ๊กเดี๋ยวจะเริ่มจากการรองพื้นนะคะไปตบตบเนาะตบอ่ะสวยแล้วเนียนไปไปต่อ
อัดวิดีโอไหม
ไม่ได้
ไม่อัดเลยเหรออัดไปบ้างได้ปะอยากเห็นอะ
ใช่แบบ รู้สึกว่ารอบตัวอาจจะไม่ได้มีอะไรแปลก เพราะว่าเป็นคนแปลกอยู่แล้ว ไม่อยากวิ่งเหนื่อย เปิดหมอลำ
แล้วอยู่บ้านเต้นกับใครเต้นเต้นคนเดียว
แมวฉันมีแมวห้าตัว
ก็เต้นกับแมวอยู่กับแมวไป
ใช่ฉันก็เต้นกับแมวแมวก็ขบเท้าฉัน เสื่อโยคะนะ
อืม
ปูปุ๊บนะ ทุกตัวเรียงปังฉันบอกที่อันนี้คือให้ฉันเป็นคนออก <laughs> ไม่ใช่เธอจ้ะห้าตัวสีไม่ซ้ำเลย
อืม
ให้หวยด้วย ตอนนี้ฉันก็ซื้อบ้านเพราะว่าฉันอยากให้แม่กับแมวอยู่กันอย่างสมานฉันท์
อืม
มีคนทักนะอ้วนขึ้นป่ะฉันบอกว่า
ดีใจ
เล่นหนักคอยเพิ่มน้ำหนัก เล่นหนักคอยเพิ่มน้ำหนักมันดูอ้วนขึ้นเยอะปะมันดูตรงไหนอ้วนสุดตอนเนี้ยแต่ฉันอะเกิดแล้วแก่เลย
แปลว่า
ไม่มีเคยเคยบอกฉันว่าฉันอายุแปดขวบหรืออะไรอย่างนี้นะ อายุหนึ่งขวบสองขวบอะห้าหกเจ็ดสิบแปด
PrimeCast with ปันปันค่ะ